นิทานบ้านทุ่ง วันนี้เสนอ นิทานสั้นเรื่อง ยุงน้อยอยากเป็นฮีโร่ ช่วยเพื่อนจากแอ่งน้ำเน่า
ยุงน้อยตัวจิ๋วชื่อจิ๊บจิ๊บอาศัยอยู่ในป่าริมลำธารกับฝูงยุงเพื่อนๆมากมาย ทุกวันจิ๊บจิ๊บจะบินเล่นเหนือดอกไม้ ใต้ใบไม้ ริมน้ำ แล้วชอบทำหน้าตาเหมือนฮีโร่ในหนังที่ชอบจินตนาการเองเสมอ เวลาบินก็จะกางปีกออก แล้วทำเสียง ฟิว พร้อมแกล้งเอียงตัวเหมือนกำลังพุ่งไปช่วยใครสักคน แต่ความจริงแล้ว เขาแค่บินไปเกาะใบกล้วยเฉยๆเท่านั้นเอง เพื่อนๆในฝูงมักจะล้อว่า จิ๊บจิ๊บมาลองช่วยเรายกใบไม้หน่อยสิ ถ้านายอยากเป็นฮีโร่จริงๆนะนะ แต่จิ๊บจิ๊บก็จะตอบกลับทันทีว่า ตอนนี้ข้ายังไม่อุ่นเครื่องฮีโร่ข้าเก็บพลังไว้ใช้ตอนจำเป็นเท่านั้นแหละ แล้วก็ทำท่าฮึดฮัดเหมือนกำลังรวมพลังซูเปอร์ยุงอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่ง ขณะที่จิ๊บจิ๊บกำลังบินพุ่งใส่ลมแบบเท่ๆอยู่นั้น ก็มีเสียงร้องแว่วๆออกมาจากแอ่งน้ำข้างก้อนหิน ช่วยด้วย ติดอยู่ในแอ่งน้ำเน่า มันเหม็นมาก จิ๊บจิ๊บหยุดบินทันที ทำตาตื่นเบิกกว้าง ก่อนจะมองไปรอบๆ จนเห็นว่าเป็นมุ้งมิ้ง ยุงน้อยน่ารักในฝูง ที่พลัดตกไปในแอ่งน้ำขังสีเขียวเข้มๆ กลิ่นแรงจนต้นไม้ข้างๆยังใบห่อ นี่มันภารกิจฮีโร่ของแท้ จิ๊บจิ๊บอุทาน แล้วพุ่งตัวลงไปอย่างรวดเร็วทันที แต่พอถึงขอบแอ่งน้ำ เจ้าตัวก็เริ่มหรี่ตา โอ้ย กลิ่นอะไรเนี่ย เหม็นจนแสบจมูก ฮีโร่ก็ฮีโร่เถอะ ข้าขอยืนให้ห่างอีกนิดแล้วกัน มุ้งมิ้งพยายามตีน้ำลอยตัวขึ้นมา ช่วยก่อนค่อยด่ากลิ่นนะจิ๊บจิ๊บ เราจะจมแล้ว จิ๊บจิ๊บสะดุ้ง รีบตั้งสติทันที โอเค ภารกิจช่วยเพื่อนเริ่มแล้ว เขาบินวนไปรอบๆแอ่งน้ำเพื่อคิดแผน แต่บินไปแค่สามรอบก็เริ่มเวียนหัวเอง แถมยังเกือบตกใส่น้ำซะอีก โอ้ย แบบนี้ไม่ได้ จิ๊บจิ๊บส่ายหัวแรงๆ ฮีโร่ต้องคิดแผนอัจฉริยะ ระหว่างที่คิดอยู่นั้นก็มีเพื่อนแมลงผ่านมา ทั้งแมลงปอ มดแดง กบทอง และผีเสื้อหลากสี จิ๊บจิ๊บก็เลยรีบประชุมทันที ทุกคนฟังข้า เพื่อนเราติดในแอ่งน้ำเน่า เราต้องช่วยกัน แมลงปอทำหน้าสงสัย แล้วเจ้าจะให้เราช่วยแบบไหนล่ะ กบทองกระโดดใกล้ๆแล้วบอกว่า ถ้าเป็นน้ำสะอาดเราพอช่วยได้ แต่แบบนี้เราไม่กล้าโดดลงไปนะ เหม็นจะตาย จิ๊บจิ๊บทำหน้าจริงจังเหมือนผู้นำทีมฮีโร่ ก่อนจะชี้นิ้วขึ้นฟ้าอย่างมั่นใจ ภารกิจครั้งนี้ต้องใช้แผนเหนือระดับ ทุกแมลงก้มหน้าเงียบเหมือนรอได้ยินแผนสุดเทพ แต่จิ๊บจิ๊บกลับพูดว่า เราจะเอาใบไม้ยาวๆ มาเป็นสะพานให้มุ้งมิ้งไต่กลับขึ้นมา แมลงปอพยักหน้า ดีนี่ ง่ายๆ แต่ได้ผล ทุกตัวรีบออกไปช่วยกันขนใบไม้ เส้นหญ้าและกิ่งไม้เล็กๆ มาเรียงเป็นสะพาน จนได้สะพานยาวลงไปในแอ่งน้ำ จิ๊บจิ๊บยืนอยู่บนยอดสะพานแล้วตะโกนว่า มุ้งมิ้ง ใช้พลังปีนขึ้นมา มุ้งมิ้งพยายามเกาะใบไม้ แต่เพราะใบไม้ลื่นมาก เจ้าตัวก็ไถลกลับลงไปในน้ำอีกที โอ้ย มันลื่นนะ ช่วยไหม จิ๊บจิ๊บเริ่มเหงื่อตก แบบนี้แผน A ไม่สำเร็จ ต้องใช้แผน B กบทองถามว่า แล้วแผน B คืออะไร จิ๊บจิ๊บยืดอกแล้วตอบว่า ข้าจะลงไปช่วยเอง ทุกตัวร้องพร้อมกัน ฮะ แมลงปอถามว่า เจ้ามั่นใจนะ แต่ยังไม่ทันตอบ จิ๊บจิ๊บก็กลั้นใจแล้วกระโดดลงไปทันที ฟิวปุ๊บ ร่างเล็กๆของเขาตกลงบนผิวน้ำแล้วกระเด้งขึ้นมาเหมือนลูกโป่งโดนดีด โอ้ยา นี่มันน้ำหรือยางเด้งดึงกันแน่ กบทองกับแมลงปอช่วยกันดึงเขาขึ้นมาบนใบไม้ มุ้งมิ้งหัวเราะ ฮ่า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 ฮีโร่ตกเองก่อนเลยเหรอ จิ๊บจิ๊บหน้าแดงแต่ก็ยังพูดว่า เขาแค่ทดสอบความแข็งแรงของพื้นน้ำเฉยๆ ทุกตัวกลั้นขำแทบไม่หยุด หลังจากนั้นทั้งหมดรวมพลังกันคิดแผนใหม่ ผีเสื้อเสนอว่า เอาเถาวัลย์มาช่วยดึงสิ มดแดงบอก เอาแรงเราผูกเชือกดึงได้เลย สุดท้ายทุกตัวช่วยกันผูกเส้นเถาวัลย์เล็กๆ เข้าด้วยกันจนยาวพอ แล้วโยนปลายเส้นให้มุ้งมิ้งไม่แอ่งน้ำ จับไว้นะ จิ๊บจิ๊บตะโกน มุ้งมิ้งจับแน่น แล้วกลุ่มแมลงกับจิ๊บจิ๊บก็ช่วยกันดึง หนึ่ง สอง สาม ดึง ตัวของมุ้งมิ้งค่อยๆ ถูกยกขึ้นมา ขึ้นมา แต่จู่ๆเถาวัลย์ก็ยืดดึงจนทุกตัวล้มหน้าคะมำลงไปเหมือนโดนดีดกลับไป โอ้ย โอ้ย แต่โชคดีที่แรงดีดนั้นทำให้มุ้งมิ้งลอยออกจากแอ่งน้ำแล้วตกลงบนกองหญ้านุ่มๆ ข้างๆ อย่างปลอดภัย ทุกตัวเฮกันสนั่น รอดแล้ว รอดแล้ว มุ้งมิ้งสลัดตัวแล้วหันไปยิ้มบอก ขอบคุณทุกคนเลยนะ โดยเฉพาะฮีโร่จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บเชิดหน้า ฮ่าฮ่า งานของฮีโร่มันก็แบบนี้แหละ แต่พอพูดจบ จมูกของเขาก็ได้กลิ่นแอ่งน้ำเน่าที่ติดตัวมานิดหน่อย โอ้ย กลิ่น ฮีโร่แทบสลบ เพื่อนๆหัวเราะกันลั่นอีกครั้ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จิ๊บจิ๊บก็กลายเป็นฮีโร่ตัวจริงของฝูงยุง แม้จะยังเวอร์เวอร์ขี้โม้บ้าง แต่ทุกตัวก็รักเขา เพราะเขากล้าลงมือช่วยเพื่อนจริงๆ จิ๊บจิ๊บบินขึ้นท้องฟ้าแล้วตะโกนว่า ฮีโร่จิ๊บจิ๊บพร้อมออกปฏิบัติการช่วยโลกแล้ว แต่ทันใดนั้น ปั๊บ เขาบินชนกิ่งไม้เต็มๆ แล้วร่วงลงมา โอ้ย ฮีโร่ก็เจ็บเป็นนะ เพื่อนๆก็รีบมาช่วย พร้อมหัวเราะกันจนท้องแข็ง และนั่นคือเรื่องราวของยุงน้อยจอมฝันที่อยากเป็นฮีโร่ ซึ่งสุดท้ายเขาก็เป็นฮีโร่จริงๆ เพราะหัวใจของฮีโร่คือการยอมช่วยเหลือคนอื่นแม้ว่าจะตัวเล็กแค่ไหนก็ตาม